เสียงสั่งจิต พลังคำพูดเชิงบวก พลิกชีวิตให้มีความสุข ความสำเร็จ และมั่งคั่งเหลือเฟือ สร้างความสุขในชีวิตที่เราปรารถนา ด้วยคำพูดทรงพลัง ที่เต็มไปด้วยพลังแห่งการคิดบวก เราสามารถใช้เสียงสั่งจิตที่ทรงพลังนี้ ฝึกให้จิตมีความสงบ เย็นสบาย เพิ่มพลังแห่งการรักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง เราสามารถโปรแกรมจิตของเราเอง ตั้งแต่ตอนเช้าที่ตื่นนอน หรือจะใช้เวลาก่อนนอนก็ได้ พูดหรือฟังอย่างต่อเนื่องทุกวัน อย่างน้อย 28 วัน ฉันมีพลังในการสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต ทุกวัน ฉันกำลังทำงานอย่างมีเป้าหมายและมุ่งมั่น ความเชื่อในตัวเอง ช่วยให้ฉันเอาชนะอุปสรรคได้อย่างง่ายดาย ฉันเต็มไปด้วยพลังและแรงบันดาลใจในการทำงาน ฉันเชื่อว่าความสำเร็จคือผลลัพธ์ของการทำงานอย่างมุ่งมั่น ความพยายามและความตั้งใจของฉันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ฉันมีความมั่นใจในการตัดสินใจและการดำเนินการ ความสำเร็จคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ฉันยอมรับความท้าทาย และมันเปลี่ยนเป็นโอกาสในการเติบโต ความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ฉันมีพลังในการบรรลุเป้าหมายและฝันของฉัน ทุกความพยายามที่ฉันทำจะได้รับผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยม ฉันยินดีที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์และการปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ความสำเร็จเริ่มต้นจากความเชื่อมั่นในความสามารถของฉัน ฉันมีทักษะและความรู้ที่จำเป็นในการบรรลุความสำเร็จ ฉันมองโลกด้วยความมุ่งมั่นและเชื่อถือในการทำสิ่งที่ดีที่สุด ทุกวันฉันสร้างโอกาสใหม่ๆสำหรับการเติบโตและความสำเร็จ ฉันเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นในการทำสิ่งที่ฉันรัก ความคิดเชิงบวกของฉันช่วยให้ฉันก้าวไปสู่ความสำเร็จ ฉันยอมรับว่าความสำเร็จต้องใช้เวลาและความพยายาม ฉันมีพลังในการเปลี่ยนแปลงและสร้างสิ่งที่ดีในชีวิต ความสำเร็จคือความมุ่งมั่นที่จะทำให้ดีที่สุดในทุกสิ่งที่ฉันทำ ฉันเปิดรับโอกาสใหม่ๆ และพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า ความสำเร็จเริ่มต้นจากการตั้งใจทำสิ่งที่ดีที่สุดในทุกวัน ฉันเชื่อในศักยภาพของตัวเองในการสร้างผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ทุกวันฉันทำให้ความฝันของฉันกลายเป็นจริงด้วยการกระทำที่มุ่งมั่นตั้งใจ ฉันเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองและคนรอบข้างในการทำสิ่งที่ดี ความสำเร็จของฉันมาจากความทุ่มเทและความเชื่อมั่นในตัวเอง ฉันเห็นความสำเร็จในทุกความพยายามและการทำงานอย่างหนัก ฉันยินดีที่จะเดินทางบนเส้นทางแห่งความสำเร็จด้วยความมั่นใจ ฉันเชื่อว่าความสำเร็จอยู่ภายในตัวฉัน และรอการปลดล็อก ความมุ่งมั่นและความตั้งใจของฉันทำให้ทุกความฝันของฉันกลายเป็นจริง ฉันมีความสามารถในการจัดการกับความท้าทายและประสบความสำเร็จ ความเชื่อมั่นของฉันเป็นสิ่งผลักดันให้ฉันก้าวไปข้างหน้า ทุกความล้มเหลวคือบทเรียนที่ช่วยให้ฉันเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้น ฉันเต็มไปด้วยพลังในการสร้างชีวิตที่ยอดเยี่ยมและประสบความสำเร็จ ความสำเร็จเป็นผลของความมุ่งมั่นและการทำงานอย่างต่อเนื่อง ฉันยินดีเปิดรับความท้าทายใหม่ๆ ด้วยความเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ฉันสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นบวก เพื่อให้ความสำเร็จเกิดขึ้น ฉันมีความเชื่อในทักษะและความสามารถของตัวเองในการบรรลุเป้าหมาย ทุกวันฉันเติมพลังให้กับความฝันและเป้าหมายของฉัน ความสำเร็จของฉันเริ่มต้นจากความเชื่อมั่นในตัวเองและการกระทำที่มุ่งมั่น ฉันพร้อมที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนและเปิดรับโอกาสใหม่ๆ ฉันเชื่อในพลังของการตั้งเป้าหมายและการทำงานเพื่อให้มันสำเร็จ ความเชื่อมั่นในความสามารถของฉันช่วยให้ฉันสร้างผลลัพธ์ที่ดี ฉันเป็นผู้สร้างความสำเร็จและชีวิตที่ฉันต้องการ ฉันคือผู้เสกสร้างเนรมิตชีวิตของฉันเอง ทุกการกระทำของฉันนำไปสู่ความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรือง ฉันมีความเชื่อว่าความสำเร็จอยู่ในมือฉันอยู่แล้ว ฉันเต็มไปด้วยพลังและแรงบันดาลใจในการสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ความสำเร็จมาจากการตั้งใจและการทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง ฉันมีพลังในการสร้างสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของฉัน ทุกความพยายามของฉันนำไปสู่ความสำเร็จและความพอใจ ความเชื่อในตัวเองทำให้ฉันสามารถบรรลุเป้าหมายได้อย่างง่ายดาย ฉันมีความเชื่อมั่นในกระบวนการของชีวิตและการเดินทางของฉัน ความสำเร็จของฉันเป็นผลมาจากความทุ่มเทและความพยายาม ฉันพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายด้วยความเชื่อมั่นในศักยภาพของฉัน ความสำเร็จคือผลของการทำงานอย่างสม่ำเสมอและตั้งใจ ฉันยอมรับความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองที่เข้ามาในชีวิตของฉัน ฉันเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจในการบรรลุเป้าหมายของฉัน ความเชื่อมั่นในตัวเองและการทำงานอย่างมุ่งมั่น ช่วยให้ฉันสร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน ฉันเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจและการมุ่งสู่ความสำเร็จในชีวิต ฉันเชื่อมั่นในพลังของการคิดบวกที่ฉันมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้น ความคิดเชิงบวกของฉันทำให้ฉันก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ ฉันพร้อมที่จะรับพลังงานบวกและสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันรู้ว่าความคิดบวกสร้างความมหัศจรรย์ให้กับชีวิตได้ ฉันมีศรัทธาต่อพลังแห่งการคิดบวก ทำให้การเดินทางของชีวิตพบแต่ความสุข ความศรัทธาในตัวเองช่วยให้ฉันยิ้มได้อย่างเบิกบาน ความคิดบวกทำให้ฉันมองโลกในแง่ดี มองทุกอย่างตามความเป็นจริง ฉันเป็นเจ้าของพลังงานบวกและความเชื่อในการสร้างชีวิตที่ฉันปรารถนา ฉันเชื่อว่าอุปสรรคเป็นโอกาสในการสร้างความเติบโตและได้พัฒนา ฉันรู้ว่าพลังแห่งการคิดบวกเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ฉันรู้ว่าพลังของการคิดบวกเป็นกุญแจสู่ความสุขสมบูรณ์ในชีวิต ฉันมีความมั่นใจในความสามารถของตัวเองในการทำสิ่งต่างๆให้สำเร็จ ความเชื่อของฉันสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง ฉันให้ความสำคัญกับความคิดบวกในตัวเองมากกว่าความคิดลบ ฉันเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์และใช้พลังของการคิดบวกในการเผชิญหน้ากับสิ่งต่างๆ ฉันเปิดใจรับพลังบวกและความสำเร็จที่เข้ามาในชีวิต ฉันมีความศรัทธาในเส้นทางชีวิตของฉัน และเชื่อว่าฉันสามารถไปถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอน ความเชื่อในตัวเองทำให้ฉันรู้สึกสงบและมีความสุข ฉันยอมรับความท้าทายด้วยความศรัทธาและเชื่อมั่น พลังงานบวกในตัวฉันเป็นแรงขับเคลื่อนให้ฉันก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ฉันมั่นใจว่าในทุกๆวัน ฉันกำลังสร้างชีวิตที่ดีขึ้น ฉันเชื่อว่าความพยายามของฉันจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ฉันมองเห็นโอกาสในทุกสถานการณ์ และความศรัทธาของฉันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ความเชื่อของฉันจะช่วยให้ฉันมีพลังในการสร้างสรรค์ชีวิตที่ต้องการ ฉันพร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆ ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกเบิกบานใจ ความเชื่อมั่นของฉันเป็นแสงสว่างที่นำทางไปสู่ความสำเร็จ ชีวิตของฉันพบเจอแต่สิ่งที่ดีงาม มีความสุขในทุกด้าน ฉันได้พบกับชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ผาสุก ขอบคุณชีวิตที่สมปรารถนาของฉัน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ